ครับก็สืบเนื่องจากนะครับ คำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะครับว่าให้มีการนะครับยกยกเลิกประกาศ หรือว่าเพิกถอนประกาศนะครับ ที่ออกโดยเทศบาลในเรื่องของเอ่อประกาศพื้นที่จุดผ่อนผันให้จำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับโดยศาลปกครองสูงสุดนะครับได้นัดอ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งเมื่อพ้นกำหนดนะครับ เก้าสิบ วันก็คือว่าให้ยกเลิกพื้นที่นี้เป็นพื้นที่จุดผ่อนผันนะครับก็นับจากวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งก็กำหนดหมดระยะเวลาในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อที่จะในส่วนของ เก้าสิบ วันเพื่อที่จะให้ผู้ค้านะครับอาคารพาณิชย์และแผงลอยได้ปรับปรุงตัวในในในการปรับปรุงพื้นที่ในการค้าขายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก่อนที่เราจะจะยกเลิกยกเลิกประกาศนะครับหรือว่า ปรับปรุงพื้นที่เนี่ยเราได้มีการเรียกคุยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ค้าแผงลอยและอาคารพาณิชย์นะครับเพื่อที่จะมาสร้างความเข้าใจร่วมกันในส่วนของผู้ค้าแผงลอยและอาคารพาณิชย์ว่าต่อไปเนี่ยศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้ยกเลิกประกาศไปแล้วเพิกถอนประกาศพื้นที่ผ่อนผันไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาจัดระเบียบใหม่โดยการออกประกาศฉบับใหม่ ทีนี้เงื่อนไขในการยกเลิกประกาศก็คือว่าศาลปกครองเนี่ยท่านเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ขายสินค้าตั้งแต่หกโมงเช้าในส่วนของประกาศฉบับแรกคือวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับก็คือขายตั้งแต่หกโมงเช้ารอบเช้าจนถึงสิบ สิบห้านาฬิกานะครับและตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นก็คือว่า ทั้งวันทั้งคืนก็คือว่าโดยความเข้าใจของของทางศาลปกครองเขาให้เหตุผลว่าวิญญูชนทั่วไปสามารถเข้าใจได้ว่าการที่เราจะมาจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อสินค้าหลังจากเที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้าไม่มีครับเนื่องจากว่าเวลาหลังเที่ยงคืนไปแล้วมันเวลาพักผ่อนหลับนอนของปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปนะครับทีนี้เนื่องจากออกประกาศไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องมาปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของวันเวลาจำหน่ายสินค้านะครับแล้วก็วันนี้หมายถึงว่าเราต้องให้มีวันหยุดในการจำหน่ายสินค้าเพื่ออะไรครับเพื่อทำความสะอาดพื้นที่ถนนจำเริญวิถีทั้งเส้นสองในเรื่องของเวลาในเรื่องของเวลาการจำหน่ายสินค้านะครับก็จะมีช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นก็ต้องไปแยกแยกให้เห็นความแตกต่างระหว่างประกาศฉบับแรกนะครับที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งประกาศที่เทศบาลกำลังทำอยู่ตอนนี้ เราทำในรูปแบบของคณะกรรมการพิจารณาจุดผ่อนผันนะครับตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าด้วยการวางจำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับซึ่งคณะกรรมการของเราก็ประกอบไปด้วยท่านผู้บริหารท้องถิ่นนะครับนายกข้าราชการนะครับ ทั้งในส่วนภูมิภาคและในส่วนของท้องถิ่นเองนะครับสาธารณสุขอำเภออย่างเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่เศรษฐกิจนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคเอกชนก็จะมีหอหอการค้าผู้แทนผู้แทนภาคธุรกิจสภาอุตสาหกรรมนะครับเข้ามามีส่วนร่วมเป็นคณะกรรมการ ซึ่ง ตั้งแต่ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เราก็ได้ประสานทั้งอาคารพาณิชย์และในส่วนของผู้ค้าแผงลอยให้รับทราบมาโดยตลอด ว่าต่อไปนี้เราจะอยู่อย่างเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเพื่อให้อยู่ด้วยกันได้ พัฒนารูปแบบของตลาดหลังดาวในรูปแบบเก่านะครับ ให้มีความชัดเจนในเรื่องของการรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย วินัยการจัดเก็บร้าน ตรงนี้ต้องมีนะครับ ไม่ให้วางไม่ให้วางร้านจนวางไว้แล้วเกิดความทรุดทรุดโทรมความเสียหายของร้าน จนวางจนเป็นเขาเรียกว่าละเกะละกะ เป็นภาพที่ไม่น่ามองของผู้ที่ใช้รถใช้ถนน และเนื่องจากการที่เราวางสินค้าคลังสินค้าหรือล้อเลื่อนต่างๆนะครับบนผิวถนนทั้งสองฝั่ง มันทำให้เกิดการจราจรติดขัด ทีนี้มันก็กระทบในส่วนของผู้ใช้รถใช้ถนน ซึ่งผมเองกับทางจรเองก็ได้รับเหตุในเรื่องการร้องเรียนบ่อยครั้งมากนะครับ ทีนี้ ทางผมเองเนี่ยพรุ่งนี้เราจะมีการเรียกประชุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการค้าอาคารพาณิชย์ในวันพรุ่งนี้ในวันที่ เอ่อพรุ่งนี้ก็คือวันพุธวันที่ยี่สิบวันยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเรียกประชุมเพื่อที่จะรับทราบแนวทางว่าในส่วนของอาคารพาณิชย์ คุณจะให้ความร่วมมือนะครับกับ ในส่วนของยินยอมให้ใช้พื้นที่นะครับในการแบ่งโซน แบ่งโซนหมายถึงว่าทุกวันนี้เนี่ยขายการสเปะสปะครับไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้ง เสื้อผงเสื้อผ้าอาหารปรุงสำเร็จที่ทำให้เกิดควันอย่างเงี้ยมันปนเปไปหมด มันไม่มีความเป็นสัดส่วน ทีนี้เราก็ต้องจัดรูปแบบให้เกิดความเป็นสัดส่วน เราต้องจัดรูปแบบการใช้พื้นที่ใช้สอยประโยชน์ในที่สาธารณะร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์หรือผู้ค้าแผงลอยก็ดีนะครับ นับจากวันพรุ่งนี้ไปนะครับ เราจะประชุมจริงจัง ไม่ใช่จริงจัง เราจะต้องวางมาตรการให้เขารับทราบเลย ผมต้องรีบวางมาตรการทั้งในส่วนอาคารพาณิชย์ในส่วนของแผงลอย เนื่องจากว่าผมไม่อยากให้เขาขาดรายได้ นานจนเกินควร เพราะว่าเราสั่งให้เขาหยุดจำหน่ายตั้งแต่เนี่ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ผมลงมาประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ หลังจากยี่สิบเจ็ดไปเนี่ยความชัดเจนจะเกิดขึ้นนะครับ
ถือว่าได้รับความร่วมมือจากถือว่าได้รับความร่วมมือแล้วก็อาคารพาณิชย์อย่างแผงลอยแล้วก็อาคารพาณิชย์อย่างดีไหมคะ
เอ่อตอนนี้เนี่ยได้รับตอนนี้เนี่ยอย่างดีได้รับครับร่วมมืออย่างดีในเรื่องของความเข้าใจแต่ในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องการออกประกาศความเข้าใจในเรื่องการออกประกาศต้องคุยอีกทีนะครับ
โอเค
โดยศาลปกครองสูงสุดนะครับได้นัดอ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งเมื่อพ้นกำหนดนะครับ เก้าสิบ วันก็คือว่าให้ยกเลิกพื้นที่นี้เป็นพื้นที่จุดผ่อนผันนะครับ
เป็นแผงขายน้ำพริกขายอะไรพวกนี้ค่ะ
ก็นับจากวันที่
แต่ว่าคือจริงๆคนก็
ยี่สิบเก้าแล้วขยะตรงนี้เกิดจากแม่ค้าแผงลอยหรือเกิดจากแม่ค้า
ทั้งหมดเลยทั้งหมดจะมากองรวมกัน
ทั้งเพก็คือว่า ผมเข้าใจแล้วว่าตรงนี้คือจุดทิ้งถูกไหมอ๋อโอเค
ใช่ แต่จริงๆเราไม่ happy นะเพราะว่ามันทางเข้าบ้านไม่ได้
ผมเข้าใจผมเข้าใจขยะไม่มีใคร happy ครับจุดทิ้งในความสกปรกเน่าเหม็นส่งกลิ่นไม่มีใคร happy แน่นอนผมเข้าใจ
แล้วแล้วคือบางวันแบบว่ากองใหญ่มากแล้ว
ครับอ่าแล้วเทศบาลเก็บไม่ทันอ่า
คือมันแล้วจะมีแต่ เทศบาลบางวันวันมาบ้างไม่มาบ้าง
คือคืออย่าโทษเทศบาลเลยครับเทศบาลเนี่ยขยะกับปริมาณเจ้าหน้าที่มันไม่เหมาะสมไม่ balance นะครับก็คือว่าขยะล้นคนนะครับพูดง่ายๆ
ถ้ามีขยะเยอะๆจะเห็นหนูเต็มไปหมดเลย
ครับครับ
หนูนี่จะเต็มหมดเลยค่ะ
คือทำเป็นจุด
แต่ถ้าจัดรถ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราประชุมนะ
นะข้าประชุม
ช่วงบ่ายโอเค
พอเหลือขยะนี่มันเป็นทำไมก่อน
เช้าตื่นขึ้นมาก็เจอแล้วค่ะ
สิบปีแล้วไอ้ทั้งขยะสีเขียวมันก็อยู่หน้าบ้าน
ทางเข้าออก
ตอนนี้รถรถขยะเข้าไม่ได้ด้วย
ไม่อยากอยู่หน้าบ้าน
ไม่
นะผู้ค้าทุกคนผู้ผู้ค้าทุกคนต้องมี
แล้วพากลับบ้านไป
อ่าไม่ไม่ใช่ต้องพากลับบ้าน พอมีที่รองรับขยะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีจุดทิ้งจุด
หลังคาสีเขียวนี้มาจนถึงตรงนี้ค่ะ
เราเองเจอปัญหายังไงบ้างพ่อค้าแม่ขายก่อนหน้านี้ผิวจราจร
ผิวจราจรเหรอพี่พี่ก็ว่าบ้านพี่มองไม่ค่อยเห็นนะ คือคือโดยสภาพแบบว่าทุกคนก็จะมีหลังคายื่นออกมา แล้วบ้านเราก็จะโดนบัง แล้วก็ทางเข้าออกบ้านเราไม่มี แล้วหน้าบ้านเรากลายเป็นที่ทิ้งขยะ ตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะมานานมาก
สภาพแวดล้อมคือ อืม
สภาพแวดล้อมเหรอถ้าถ้าว่าไม่ไม่อะไรกันมากก็อยู่กันได้ แต่จริง ๆ แล้วอยากให้ทุกคนช่วยกัน คุณเก็บขยะไว้ในบ้านคุณ ถึงเวลาแล้วเทศบาลมาคุณก็มาทิ้งให้เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ไม่ใช่คุณ ทุกวันคุณก็มากองกองกองแล้วนึกถึงคนที่เข้าบ้านออกบ้านมันก็ไม่สะดวก
อืม
อืม
การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตอนนี้เรามองว่าเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
อืม
ก็เห็นด้วยค่ะ
ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไหม
พี่ว่าถ้าปรับให้ดีขึ้นพี่ก็ชอบค่ะ
อืม
ค่ะ
เพื่อความเจริญของบ้านเมืองด้วยแหละนะ
อืม
อืม
ตรงนี้เม็ดเลย ช่วยซ้อมให้กัน
อันนี้สืบสืบเนื่องจากการจัดระเบียบนะครับ พอเราพอเรารื้อรื้อพวกแผงลอยอะไรออกไงเราจะเห็นเห็นข้อมูลบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งซึ่งเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวตรงตรงเนี้ยเราต้องปรับปรุงแก้ไขเร่งด่วนนะครับเร่งด่วน
ก็ดีขึ้นมาแล้วมันก็สะดวกสบายไม่เกะกะอะไรก็เดินสะดวกดี
ก่อนหน้านี้เวลามาเดินเนี่ยเรารู้สึกมัน
มันก็เกะกะอิดแล้วมันนี่ร้านไรเกะกะก็มันกว้างทางอยู่ลูก
อืม
แต่ตอนนี้ก็โอเคนะ
ถือว่าได้นะคะ
อ่าสะดวก ดีบ้านเมืองจะได้ช่วยห้ามขึ้นกัน ให้เป็นมันขยะขยะอยู่ <laughs>